ใช่ไหม โอ้โหตุ๊กตาตัวนี้เป็นไรโอเคนะเราจะไปหาโรงพยาบาลกันนะโอ้ตอนนี้ไม่มีคิวเข้ามาเลยนะ
แขวนชิ้นนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า
สวัสดีค่
ขนาดมัน
เอา
ะ
ประมาณไหนครับ
ว่าไงคะ
อ่าคือว่าน้องอะค่ะเขาไม่สบายอะค่ะเขาตัวร้อนแบบปวดหัวมากอะไรแบบนี้ค่ะ
งานนี้ต้องใช้ ประสบการณ์ ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ พอดีลูกค้าพามาแบบนี้ครับตัวอย่าง
อ๋อ นั้นตัวร้อนแล้ว
ที่ว่าดีกว่านี้ไม่มีแล้วครับ
ไม่นอน
แล้วโดนแมวกัดด้วยค่ะข้างนี้
มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ
อ๋อแล้วฉีดยาก่อน
ลูกค้าต้องการ
ฉีดยาก็
ทำเป็นสแตนเลสนะครับ
ทำเสร็จแล้วแล้วเราก็จะนอน
ผมก็ได้นำสแตนเลสแผ่นนะครับ มา
โอเค
พิมพ์หลังนะครับข้างบน
เพิ่มใช่คนนั้นหลับนะ
แล้วก็
นี่เอ๊ะ
เป็นเพลาตัดเป็นแว่นมานะครับ
แกน นี่นะ
เพื่อที่จะมาสวมเชื่อมต่อนะครับ
โอเค เอาแล้วก็จะเคสนี้เคสต่อไปมีไหม
เริ่มทำได้เลยนะครับ
เคสต่อไปเป็นตัวตัวนี้
รับชมกันแบบเพลินๆไปก่อนนะครับ
แม่ไปกินข้าวที่ไหนเนี่ย
อ่าก็จะไม่มีอะไรมาก
แม่น่าจะไปหาผู้ชาย
ก็
โอ้
ทำการพิมพ์
เดี๋ยวครับตอนนี้เขาหายแล้วครับไม่มาเลย
พิมพ์ เขา
สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นอะไรอีกเนี่ยตัวเดิมเลยไปแล้วครับ
รวมเข้ากับ
ใช่ค่ะ
ที่พิมพ์ไว้นะครับ
ไปแล้วครับ
โดนแมวกัดไปสองข้าง
โอ้โหโดนมาก่อนสองข้างเลย
ต้องนอน
ไม่สบายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฉีดยาเลย สองข้างเสร็จแล้วก็นอน ผิดคนหรือเปล่า ว่าเคสนี้แค่ฉีดยาทำแผลเสร็จแล้วครับ อี พี ต่อไปนะดูซี่ว่าจะมีเคสต่อไปไหม
เสร็จก็ ต่อไปจะ
อู้
ใส่เข้าไปด้วยกันแล้วก็เชื่อม
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วครับไปเคสต่อไปเลย
ทำ การเชื่อมหน้าเชื่อมหลังนะครับ
เคสต่อไปอยู่เคสต่อไป เคสต่อไป
สวัสดีค่ะคนเดิมค่ะ
อ้าวเคสต่อไป อุ้ยคนเดิมเป็นอะไรอีกแล้วแมวมากัดละ มากัดแล้วมาเปิดละ
ใช่ค่ะมากัดตรงนี้อ่ะ
โอ้แมวกัดอีกแล้ว
หมากัดด้วยค่ะหมากัดตรงขาค่ะ
อ๋อโอเค มาครับ น่าจะมาอีกไหม
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
เอาไปรักษานะคะ
อีกแล้วอ่ะน่าจะแมวกัดอีก นะ นี่แมวกัดหายแล้ว นะเท่านี้นะครับ